ตั้งสีผิงบอกแมวขาวแมวดำจับหนูได้ใช้ได้หมด คนเราดีไม่ดีอยู่ด้วยกันได้เรามาทำงาน ถูกต้องไหมครับ คุณเป็นใครมาจากไหน อย่างโอปราห์วินฟรีอดีตฟอนเฟก เป็นลูกคนงานก่อสร้างถูกข่มขืนจนจำหน้าไม่ได้เลยพอมีโอกาสทำดีเป็นวิทยากร ระดับโลกอ่ะจริงป่ะ ถูกต้องไหมครับ อับราฮัมลินคอล์นก็ล้มเหลวมาอะไรเยอะแยะจริงป่ะชีวิตไม่ได้สวยหรูอะไรแต่เป็นรัฐบุรุษของอเมริกาจริงป่ะ สตีฟ จ็อบส์ก็ <laughs> พ่อแม่หลงระเริงทำให้เกิดมาแล้วไปอยู่กับแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแล้วก็ส่งเสียเป็นเรียนโดยที่ไม่เคยมีเงินมันก็หาทางเรียนจนมันรวยไม่เห็นมีอะไรอ่ะจริงป่ะ ฉะนั้นการ มี EQ การมองไปข้างหน้า คนที่มองไปข้างหน้าจะเป็นคนมีความสุขนะ ถ้าคุณเลี้ยวหลังแล้วมองแล้วเดินไปข้างหน้าอันตรายไหม ลองเดินข้ามถนนอย่างนี้ดูดิ สวยเลยไหม อย่าขับรถไปมองกระจกหลังอย่างเดียวเพราะจะไม่ถึงเป้าหมายจริงป่ะ ฉันพยายามมองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าใครดีไม่ดีช่วยกันทำงานไปข้างหน้าจริงป่ะมีเรื่องดีไม่ดีในองค์กร ไปข้างหน้าจริงป่ะ ไม่ใช่นั่งโทษกันนั่งตั้งกรรมการสอบอยู่นั่นแหละนะหาเรื่องอยู่นั่นแหละจริงป่ะ บางทีเรื่องไม่กี่ตังค์หรอกอย่างที่บอกบาท80ฆ่ากันตาย บางทีสอบต้องนานเห็นมีเรื่องอะไรเลยจริงป่ะ นะไร้สาระ นะครับ ฉะนั้นตรงนี้แหละ เขาเรียกว่า self relationship แล้วมันจะมีทั้งหมด ทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองไหม นี่ไง รู้หน้าที่ตัวเองรู้เป้าหมายตัวเองคือ self management หรือ self regulation ทุกคนทำแล้วสนุกไหม มีกำลังใจไหม self motivation เข้าใจกันเห็นใจกันไหม เขาจะข้ามข้ามสิจริงป่ะมุดมุดสิไม่ใช่เพื่อนจะมุดไม่ชอบเธอไปมุดที่อื่นไม่ใช่ตรงฉัน มั่ว นะ นี่คือ empathy นะครับ และทั้งหมดนี้อย่างที่บอกอะ ช่วยกันเพื่ออะไรเพื่อไปสู่เป้าหมาย ถ้าจะไปสู่เป้าหมายอย่ารุนแรงอย่าก้าวร้าวกันเข้าใจไหมครับ ต้องเคารพกัน ถ้าคุณรุนแรงกันคุณก้าวร้าวกันไม่เคยถึงเป้าหมายเลย นะ คุณดูสิครับ น้ำ มายังไง น้ำ ต้นน้ำ มีภาพยนตร์นะแต่ไม่มีเวลาฉายละ มันมาจากลำธารเล็กๆอ่ะ ลำธารเล็กๆอ่ะ น้ำมาลำธารเล็กๆอ่ะ จากเขาอ่ะ ไหลมาเจอก้อนหินก้อนหิน น้ำเจอก้อนหิน น้ำมันอ่อนนุ่มและยินยอม น้ำปะทะหิน แล้วไปต่อไหม ไปต่อนะ ก็จริงป่ะ จากลำธารปะทะหินมาคุณดูน้ำตกลำธารจริงป่ะปะทะหินตลอดจริงป่ะ ไปไหนไปเป็นแม่น้ำสายใหญ่ เจอเกาะแก่งกลางแม่น้ำเกาะกลางน้ำ น้ำปะทะเกาะไหม ยังอ่อนนุ่มและยินยอม ปะทะน้ำไปต่อไหม ไปปากน้ำเจอขยะขยะ ซัดน้ำเข้าฝั่ง ออกสู่มหาสมุทรกว้างใหญ่ ที่มหาสมุทรอุดมสมบูรณ์ไหม กุ้งหอยปูปลาทรัพยากรน้ำมันไอ้แก๊สเลย น้ำไปดูแล้วน้ำเดี๋ยวไปดู เห็นแต่หินโง่ๆ เขาสอนว่าถ้าใครก็ตามที่ก้าวร้าวกันคุณโง่หรือเปล่า ไม่ต้องทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะนะไม่มีอะไรจะกินกันน่ะจริงหรือเปล่า ถูกไหม ดูอีกที ก็ห่วยๆ ทำงานมันต้องมีของอุปสรรคขวากหนามบ้างอ่ะคุณว่าจริงหรือเปล่า จริงป่ะก็ผ่านไปสิจริงป่ะ ปัญหามันไม่อยู่กับใครตลอดหรอกมันอยู่กับใจเรารับหรือเปล่าจริงป่ะถ้าใจเราไม่รับก็ไม่มีปัญหาจริงป่ะ ถ้าวันนี้เคนธีรเดชไม่รักเรามีปัญหาอะไรเปล่า ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราจริงป่ะ เที่ยวน่ากลัว เรื่องนี้อย่ามองเลยเป็นปัญหาเพราะมันไม่มีปัญหา แค่นั้นเอง ถ้าไม่รู้มันก็ไม่ใช่ปัญหาจริงป่ะก็ทำไม่รู้ไม่ชี้นะจริงป่ะ จะมีปัญหาอะไรกันนักหนา วันนี้พวกเราเสียนิสัยอะไรก็มีปัญหาหัวหน้าเป็นคนชอบถามลูกน้องมีปัญหาอะไรเปล่ามีปัญหาอะไรเปล่ามีปัญหาอะไรเปล่า ดีกับมึงสักวันก็ดีเหมือนกันเรามึงถาม ถามหาวิมานเลยปัญหา ก็เราไม่ต้องมีปัญหาก็อยู่ได้ถูกไหมจริงป่ะจะมีไปทำไมจริงป่ะ น้ำเหลียวมาดูเห็นแต่ขยะเน่าๆ คนดีคนชั่วเรื่องเหม็นเรื่องเน่าสิ่งไม่ดีสิ่งเหม็นอยู่รอบตัวเราหมดจริงป่ะพวกปากเสียก็อยู่เต็มไปหมด จริงป่ะพวกสมองเน่าเต็มไปหมดไม่เห็นต้องไปดมมันเลยจริงป่ะ ทำไมไม่ดมไอ้พวกดอกไม้หอมๆจริงป่ะ ไปห้างไปเฮ้ยไปเดินเดินดมมันของฟรีจริงป่ะ ไม่ดมเลยเหม็นจริงป่ะ คนไม่ดีก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะที่ท่านพุทธทาสบอกเขามีเรื่องชั่วอยู่บ้าง ช่างหัวเขายุ่งกับเขาเลือกเอาส่วนดีที่มีอยู่จริงป่ะ ขอบคุณครับ ตกลง เข้าใจไหม เข้าใจว่าไงอธิบายดิ ไป ไปกันนะเขาสองคนไป มาช่วยกันช่วยกัน เป็นไงเป็นไง คนไหนน้ำเรียกมาน้ำเรียกมา เรียกเข้ามาดิสาธิตดิ แล้วเป็นไงน้ำเป็นไง มันอ่อนนุ่มและยินยอมจริงไหมเจออะไรก็ผ่านอ่ะน้ำไหลไปเจออะไร เอาก้อนหินเรียกเข้ามา แล้วไง ก็จุ่มเข้าไปไป เอาไป ไหลไปต่อไปเป็นแม่น้ำสายใหญ่ไปเจอ เกาะเจอเกาะแก่งเกาะไอ้เกาะเนี่ยเกาะเกร็ดเกาะเกิดนะ แล้วไปไง ไปต่อไปถึงปากน้ำไปเจอ ขยะขยะขยะ อธิบายเลยอธิบายเลย นะ ขอบคุณครับ พยายามผลักดันให้คนรอบๆตัวเราเนี่ยเขาภูมิใจในตัวเขา คนก็จะภูมิใจในตัวเขาก็ต่อเมื่อเขาได้ทำอะไรให้มันเกิดขึ้นด้วยจริงป่ะ ถูกไหม ไม่ใช่โอ้โหนี่มาพูดอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวนี่ ทำอยู่คนเดียวแล้วมันจะเก่งได้ไงจริงป่ะ เก่งอยู่คนเดียวเลยลืมถือไมค์เขาทีพี่ เขาบอกให้ถือไมค์ด้วยไมค์ไม่เข้านั่นนะ และ ทั้งหมดนี้ ต้องมาจากความอ่อนน้อมถ่อมตน เข้าใจไหมครับ ฉะนั้นวันนี้ทำงานให้ทำตัวเหมือนกับ butterfly ผีเสื้อสวยไหม อย่าแข็งเหมือนผีจีน โดดคว่ำ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเป็น butterfly กันบินสู่เป้าหมาย ลุกขึ้นยืน butterfly จะไม่ยืนเป็นแถวจะยืนเป็นฝูง ฝูงเลย butterfly มานี่เลย ทำมืออย่างนี้ ไปนู่นผีเสื้อไปนู่น นู่นลายผีเสื้อ โอ้นี่ผีเสื้ออะไรผีเสื้ออะไรดำเลย ขยับปีก4 ที1 2 3 4บิน1 2 3 4โฉบ1 2 3 4อย่าแข็งนะยั่วนิดนึงยั่วนิดนึง ไม่ใช่ บอกแล้วก็ soft ร่างกายจิตใจต้อง soft ไว้จริงป่ะ อ่อนนุ่มเพื่อจะไหลไปต่อจริงป่ะแข็งปะทะปะทะไหวเหรอชีวิตจริงป่ะ บางคน งอไม่ได้หักเป็นหักพังเป็นพัง มึงได้พังสมปรารถนาเลย ไม่เอา ใครจะเก่งกว่าเราไม่เป็นไรใครจะชนะไม่เป็นไรขอให้องค์กรไปต่อครอบครัวเราไปต่อได้จบจริงป่ะ ถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่เอาแต่ชนะกันแต่ไปต่อไม่ได้พี่ดูโทรศัพท์แล้วชนะกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แล้วเอาแต่ชนะชนะสมปรารถนาหักพังไม่มีใครได้อะไรเลย งั้นจะไปต่อได้ต้องซ้อมนิดนึง ยั่วหน่อยยั่วหน่อย เดี๋ยวนี้ไม่มีออกเขาไม่ออกกำลังนะกิจกรรมกินเสานะ1 2 3 4 1 ไม่ใช่1 2 3จับคู่เดี๋ยวทำให้ดูอย่างนี้วิ่ง1 2 3 4สลับข้าง1 2 3 4กลับมาบินใหม่1 2 3 4 1 1 2 3 4 จับคู่ เปลี่ยนคู่ เปเปอร์อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนเปลี่ยนคู่อย่างนี้ก่อน1 2 3 4 1จับคู่ เปลี่ยนคู่ เอาฟังฟังฟัง ฟัง นะ ไอ้ตามโปรแกรมเรา เลิกกี่โมง4 โมง 4 โมงใช่ไหมเดี๋ยวนี้ได้เลิกเลย ฟังนะ บางคนที่จะไปทำเนี่ยพอบอกจับคู่มันยืนเฉยเลย ใครแน่จริงก็มาดิ แล้วพอบอกไม่มีใครมาเลิกไม่เล่นแล้ว คุณต้องไปหาเป้าหมายนะไปหาความสำเร็จไม่ความสำเร็จมาหาคุณนะ ความสำเร็จไม่ง้อคุณนะ ไม่มีภัตตาคารไหนนะที่เสิร์ฟอาหารที่คุณไม่ได้สั่งนะ วันนี้ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายในชีวิต คุณไม่มีทางบรรลุเป้าหมายเพราะคุณไม่มีเป้าหมายจะบรรลุเข้าใจไหมครับ นี่คือ EQ ตัวที่2 Self Regulation แล้วคุณต้องชัดเจน เข้าใจไหมครับ อย่างน้อยที่สุดเอาไปหมายสั้นๆง่ายๆก็ได้ นะ กลับไปสุขภาพเราเป็นไงต้องดีขึ้นไหม กลับไป เคยเถียงคนเคยทะเลาะกับคนลดจำนวนลงได้ไหม งานดีขึ้นบ้างได้ไหมจริงป่ะนั่นคือการสู่เป้าหมายการสู่เป้าหมายการเดินไปข้างหน้าไม่ยิ่งทำมีศัตรูมากขึ้น เพราะว่ายิ่งทำงานศัตรูยิ่งเยอะนะ คุณรู้ไหมเวลาคุณทำอะไรไปเนี่ย ทุกคนก็มีพ่อมีแม่มีพี่น้องมีน้องมีเพื่อนนะรู้จริงป่ะ คุณทำอะไรเขาก็ไม่บอกต่อนะ แล้วเพื่อนมันเชื่อ ก็พี่ไปตบหูเขาเนี่ยเป็นลูกน้องดร.สมภพเมื่อเช้าเล่นกอล์ฟกับอาจารย์เป็น CEO ของ อะไร บริษัทอะไร ล็อกเล่นะล็อกเล่ใหญ่แค่ไหนตระกูลจาติกวณิช คนทุกคนสาวไปเขามีพวกมีพ้องมีเพื่อนทั้งนั้นแหละจริงป่ะ ฉะนั้นโอ้โห มีเพื่อนเป็นหมื่นเป็นแสนก็เยอะมีศัตรูคนเดียวมากเกินไปแล้วนะจริงป่ะ คุณมีศัตรูเยอะแยะสร้างศัตรูทุกวันทุกวัน คุณจะทำงานสำเร็จได้ไงจริงป่ะเป็นไปไม่ได้ ลองดูอย่างนี้ดีๆฉะนั้นนะครับหนึ่งอย่ารอคอยความสำเร็จให้หามัน เข้าใจไหม อย่างนี้ โชคดีแล้วคุณเลือกได้เลยชอบใครนะโดดเข้าใส่เลยไม่ชอบ เรื่องจริง วันนี้ถ้าคุณชัดเจน ถ้าคุณมีศรัทธามุ่งมั่นชัดเจนคนจะช่วยเหลือคุณจำไว้ เรื่องจริง ไม่ใช่ว่าพอเต้นเต้นพอจับคู่ไม่มีคู่ คนเยอะแยะไม่มีคู่ เหมือนวันนี้งานเยอะแยะไม่รู้จะทำอะไรดีจริงป่ะ เงินทองบนถนนปูลาดด้วยทองคำที่ไหนก็มีเงินทองแล้วต้องมีสมองจริงป่ะแล้วทำงานเป็นหนี้กันได้ยังไงจะไม่ได้พูดเล่นนะ โอกาสเยอะแยะมีเวลาเยอะแยะทำงานผ่านเน็ตก็ได้จริงป่ะ เดี๋ยวนี้โอกาสเยอะที่หาเงินหาทองจริงป่ะแล้วเงินไม่พอใช้บ้าเปล่าเนี่ย EQ ต่ำอ่ะ ไม่มีเป้าหมายเข้าใจไหมครับ แล้วเพลงนี้ไม่เอาแล้วเล่นมั่ว พอก็คู่กันสองเสียบสามกันเลย ชัดเจนจะได้เปิดเพลงให้ จับคู่กันมาแล้วทุกครั้งเปลี่ยนคู่ต้อง